ครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการในห้อยพ่อเลาะนะครับเมื่อนี้เดินทางมาเบิงคอกควายงามสายพันธุ์พัฒนาอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้องที่
หยุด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 ก่อนหยุดก่อน
อำเภอห้วยเพิงนะครับเอาก่อนอื่นทักทาย ทักทาย คุณพ่อผู้ดูแลฟาร์มก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ซื้อหยังครับท่าน
ผมครูตึงครับ
ผู้ตึงบ่ครับ
ครับผม
ผู้ตึงเมื่อนี้มีแม่ลูกนี่จักโตสิมาเปิดราคา
กะมีสามตัวครับ
สาม สามตัวนี่แม่ลูกเป็นตัวเมียเบิดบ่ครับ
ครับผม
ปาด ตัวนี้นี่เป็นลูกตัวใดนี่ตัวจับอยู่นี่
ตัวนี้เป็นตัวแม่นี่เป็นของลูกของเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญโอ้เดี๋ยวลูกจักโตแล้วอาจารย์
ครับผม ได้ลูกสองตัวนี้แหละครับ
สองโตตัวแม่เบิดเลย
ตัวแม่เบิดเลยครับ
ปาดเอา มาเมาตัวนี้บานนี่ตัวน้อยๆนี่เป็นลูกตัวใดนี่นี่ตัวน้อยๆนี่
ตัวน้อยนี่เป็นลูกท้องตีนโตครับ
ลูกเจ้าท้องตีนโต
แม่นครับผม
อืมความสูงแม่แล้วหลายปานไหน
ความสูงแม่เล่านี่ร้อย สี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่บวกลบเนาะ
บวก ครับผม
ปาดเบิ่งเลยพี่น้องครับ ร้อยสี่สิบสี่บวกลบพี่น้องครับปาดท้ายดีหางดี บ่มีตำหนิจักมองเนาะคุณตึงเนาะ
ครับผม
โอ้ยเนาะผุ่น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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมผมเบิ่งเบิ่งอันแม่สาวนี่แม่นบ่นี่แม่สาวหน่อยนี่
ครับผม
แม่สาวหน่อยเป็นลูกตัวไหนครับ
แม่สาวน้อยนี่เป็นลูกยอดเพชรครับ
ลูกยอดเพชรของละเอียดฟาร์ม
แม่นครับผม
อ๋อ อายุเราได้พ่อสองปีแล้วบ่
ย่างครับย่างย่าง
โอ้ปีกว่า
ปีกว่าครับ
อ๋อแสดงว่าปีละลูก
แม่นครับผม
ตอนนี้แม่เราทับแล้วบ่
ตอนนี้
เริ่มเป็นสัตว์แล้วบ่
ย่างครับย่างย่าง ท้องว่างครับ
โอ้ท้องว่าง นะครับปาดลูกสาวนี่ลูกสาวยอดเพชรแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
โอ้โหงามครับสายสไตล์ยอดเพชรเบิ้งเงาหางพี่น้องครับ เบิ้งเงาโอ้ปันหางแง่พูดล่ะ
หยุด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 
เบิ้ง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 คักบ่คักบ่คักบ่เอาเอาจับเราหันมาก็ได้อาจารย์ถึงจับเราหันมาเดี๋ยวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
มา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  แป๊บเดียวแป๊บเดียวลูก
เอา บ้านนี้สิเปิดพร้อมกันสามตัวเลยแม่นบ่
แม่นครับผม
โอ้ย สุดยอดพี่น้องครับต่อรองได้บ่นี่
กะ อยู่ในเรียที่ว่ากะต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ โอเคแม่สูงร้อยสี่สิบสี่บวกลบ
ครับผม
เอาพี่น้องครับแม่นี่เป็นเก้าเจริญลูกโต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 แม่สาวเนี่ยเป็นลูกของยอดเพชร
ครับผม
อ่าลูกตัวน้อยเป็นของเจ้าทอง
ครับ
นะครับท้องตินโตแม่นบ่
แม่นครับผม
โตเมียทั้งคู่ สามหัวใจนะครับแต่โอกาสน้อยพอเรา
ครับ
พร้อม เอฟ ซี เดี๋ยวมาทายทำรายการกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายครับคุณตึงครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม